ครับ สวัสดีครับ ผมบูมจาก Ubon Computer นะครับ อี พี นี้ก็จะมีความพิเศษหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนการเรียกว่าไง การแปลงจากตัว Campus AP มาเป็นตัว IAP นะครับผม ต้องบอกว่า Aruba ตัว Enterprise AP สมัยก่อน มันยังไม่เป็น Unified AP นะครับผม บางโมเดลที่เราได้มาก็จะเป็น Campus AP ซึ่งมันจะยังผูกติดกับตัว Controller อยู่ สิ่งที่เราจะต้องมาทำถ้าเราต้องการที่จะทำเป็น Standalone AP ก็คือต้องมาแปลงจากตัว Campus AP ไปเป็นตัว IAP นะครับผม ไม่งั้นต่อให้เรากด Reset ยังไงก็ตาม มันก็จะไม่จ่ายสัญญาณ AP อ่าพูดผิดจ่ายสัญญาณ Wi-Fi ออกมาให้ช่องเนี้ยมันก็จะเหลืองอยู่แค่ช่องด้านซ้ายอย่างเดียว ด้านขวาตรงเนี้ยก็จะไม่มีแสงอะไรออกมาครับผม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำการแปลงมันก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเลย อี พี นี้ต้องขอบคุณตัว เอส อี คนเก่งจากทาง Aruba นะครับผมพี่เดียวนะครับผมที่guideline command ให้นะครับผม ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า AP ที่เราได้มาเนี่ยจะเป็น Part เจ ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอ ซึ่งมันจะเป็น Campus AP สิ่งที่ผมต้องการจะทำก็คือแปลงมันเป็นตัว IAP นะครับผมต้องบอกว่าถ้าเป็นตระกูลใหม่ๆ อย่าง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์ห้า เนี่ยมันจะเป็น Unify AP ละเราไม่ต้องมาทำวิธีการอะไรอย่างนี้ละ ถ้าเราต้องการที่จะใช้เป็น Instant AP ธรรมดา ก็คือ Reset ใช้งานได้เลยนะครับผม แต่ตัวนี้ที่เรามีก็คือ Reset แล้วมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแปลงมันก่อน ขั้นแรกเลยก่อนอื่นเลย เราจะต้องเตรียมก่อน ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีแรกเลยสายคอนโซลนะครับผมสำหรับเสียบตัว AP แล้วก็โปรแกรม PuTTY ที่ สาม ก็คือตัวเฟิร์มแวร์ก็ดาวน์โหลดได้จากลิงก์นี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าด้วยนะครับผม อย่างที่ สี่ ก็คือตัว โอ เอส นะครับผมสำหรับการ พูดผิดขออภัยครับตัวซอฟต์แวร์สำหรับการทำตัว TFTP Server นะครับผมใช้สำหรับส่งไฟล์ให้กับ AP นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือตัว SHA Generator นะครับผมตัวนี้ก็เอา serial number ไปก๊อปใส่ แล้วก็ให้มัน gen ออกมาให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว command ของเราจะต้องใส่ตัว SHA เข้าไปด้วย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพามาดูก่อนว่าตัว โอ เอส เนี่ยดาวน์โหลดจากที่ไหนจากลิงก์นี้นะครับผมเรา copy เข้าไป ซึ่งถามว่าเข้าตรงไหนก็จะอยู่ที่มุมด้านล่างตรงนี้นะครับผม Software and Document Search พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เราก็จะต้องมาติ๊กหากันนะครับผมเลือกไว้ละเพราะว่าไม่งั้นเลือกกันนานนะครับผมสิ่งที่ผมต้องการที่จะดาวน์โหลดก็คือตัว โอ เอส ของตัว Aruba AP สามสองห้า ซึ่งตัว โอ เอส ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเก่าหน่อย เพราะว่าเราลูกค้าเรามีความต้องการที่จะใช้บางฟีเจอร์ที่อยู่ใน โอ เอส นั้น ซึ่งก็เข้าใจว่าก็จะเป็นตัว หกจุดห้า เก่ากว่านี้หน่อยนะครับผม อันนี้ถ้าต้องการตัว โอ เอส เนี่ยก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม มันก็จะมี release note มีบอกอยู่ว่าใช้กับอะไรได้บ้างนะครับผม ตัว โอ เอส ของผมก็โหลดมาละ ผมก็จะเก็บไว้ในในเครื่องผม พูดอย่างนี้ดีกว่า ผมก็จะเก็บไว้ในเครื่องผมนะครับผม เป็นตัวนี้ path เดียวกันถัดมาตัวโปรแกรม PuTTY เนี่ยเราก็ connect ปกติเลือกคอมตามปกติเลยนะครับผมใน Device Manager แล้วก็ connect ด้วยตัว baud rate เก้าพันหกร้อย นะครับผมเข้ามา ทีนี้พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าดำๆอย่างนี้ก่อน ก่อนว่าเราเลือกตัวที่อ่าอันนี้สำคัญ TFTP Server นะครับผม TFTP Server เนี่ยก็จะใช้เป็นตัว ตัวนี้ซึ่งถ้าเครื่องท่านไหนมี antivirus มันก็จะลงไม่ได้นะ จริงๆมีมีหลายตัว แต่ว่าผมเคยใช้ตัวนี้ก็เลยอาจจะพาทำเป็นตัวนี้แทนนะครับผม เราก็เซตค่าต่างๆ ตามนี้ต้องบอกว่า Server Interface เนี่ยจะเป็นของเครื่องผมที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับผมเราทำให้ดูกันสดๆเลย แล้วก็ Current Directory ต้องบอกว่า โอ เอส เมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดเราเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมเราจะต้องบอก TFTP Server มันด้วยนะครับผม ซึ่งอย่างก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูที่ Setting ก่อนว่าเราจะตั้งค่าอะไรบ้าง ทุกอย่างต้องตั้งตั้งค่าตามนี้นะครับผม Base Directory เราเก็บ โอ เอส ของตัว Aruba ตัวนั้นไว้ที่ไหนนะครับผมเราต้องบอกมันให้ไป get ตัว โอ เอส จาก path นั้นนะครับผมทุกอย่างอย่างนี้ก็ต้องติ๊กเหมือนกันหมดที่สำคัญ bind TFTP to this address ก็คือ IP ของเครื่องเรานะครับเสร็จแล้วก็โอเค อันนี้ในขั้นตอนการเตรียม TFTP Server อันนี้ผมถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ เอส เราดาวน์โหลดมาละไว้ path เดียวกันเลยนะครับผมก็คือ Drive C Program Files TFTP หกสิบสี่ แล้วก็ โอ เอส จากนั้นอันนี้จะเป็นปัญหาละไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับผมอันนี้ต้องรอ AP มันบูตถ้าเราเสียบคอนโซลเข้าไป มันก็จะเห็น process ต่างๆของการบูตสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีตัวหนึ่งขึ้นมา มันจะขึ้นว่ามันมันจะให้ prompt ให้เรากด enter นะครับผมเพื่อที่จะ start เข้าตัวโหมด AP boot อันนี้รอประมาณ สาม นาทีครึ่งนะครับผม process นี้อ่ะในระหว่างรอนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามา gen ตัว S H A ก็มาที่ลิงก์นี้เลย Sorbin นะครับผมง่ายและรวดเร็วไปเราก็ก๊อปตัว serial number ของ AP เราเข้ามาใส่ แล้วก็กด calculate gen ปึ๊ดมันก็จะคำนวณออกมาให้อ่าทีเนี้ยไอตัวยาวๆตัวเนี้ยเราก็ต้อง copy ไป copy ไปใส่ใน command ผมแนะนำว่าให้ ทำเป็น notepad อย่างนี้ จะค่อนข้างง่ายกว่า ก็อันนี้ก็เตรียมเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ต้องเป็นเครื่องของ TFTP Server เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวมาไล่ดู command ทีนี้ตัวนี้อ่าสำคัญตัว path เนี่ยจะเห็นว่าชื่อไฟล์เรานั้นชื่อเหมือนกันเลย เพื่อเป็นการบอกว่าอ่า โอ เอส ฉันต้องการอัพที่อยู่ใน TFTP Server นี้ตัวไฟล์ชื่อนี้นะ ตัวนี้นะอ่าสองร้อยสิบ วิก็ประมาณสามนา สามนาทีครึ่งนะครับผม อ่านี่ต้อง enter ให้ทัน อ่า นี่เราจะพร้อมเข้ามาที่โหมด โหมดที่เราต้องการแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยก็ command ที่เราเตรียมไว้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว command พวกนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปลงไปให้ครับ enter อ่า ง่ายๆครับ copy enter อย่างเดียว เพราะเราเตรียมไว้แล้ว อ่า ปึ๊ด อ่า เห็นไหมจะเห็น process ขึ้นของฝั่งตัว TFTP Server โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเรียบร้อยละ อ่า upgrade successful ก็ factory reset save อ่า ครับผมใกล้เสร็จละ แล้วก็สุดท้ายอ่าจริงๆลืม เราต้องบอกให้มันบูตนะครับผม ก็คือจะสั่งจากตัว command ก็ได้เหมือนกันว่าจะ manual แต่ว่าเราทำมาขนาดนี้แล้วก็ command ก็ได้อ่าถ้าเราไม่ทำ process เมื่อกี้นะครับผม ต่อให้เรา reset เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ตัว Campus เอ พี เนี่ยที่มันผูกกับตัว controller อยู่เนี่ยมันจะวิ่งมาไม่ถึง process นี้ จะติดอยู่ที่ หกสิบ วิ แล้วก็วน loop อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราทำเนี่ย ตอนนี้มันคือ IAP แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะบูตเข้าเป็น standalone AP ปกตินะครับผม แล้วให้ทุกท่านสังเกตที่ AP นะครับผม ตอนนี้ตัว AP มันจะมีไฟสีเหลืองออกมาละที่รูปสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม ความหมายก็คือว่าสิ่งที่เราได้ทำเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ตัว AP มันก็จะจ่ายเป็นชื่อ Set Me Up ออกมาแล้วนะครับผม Set Me Up หรือ Instant นะครับผม ถ้าของผมตอนนี้มันจะเป็น Instant นะครับผม เพราะว่าเป็น โอ เอส เป็นอะไรที่เราใส่เข้าไปบอกมันนะครับผม อันนี้จากนั้นก็เป็น process ของการตั้งค่าตัว AP ได้เลยนะครับผม อันนี้เราก็จะไม่ได้พาทำนะครับผม เนื่องจากแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านว่าต้องการตั้งค่า AP แบบไหนนะครับผมสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าท่านไหนกำลังหาวิธีว่าเอ๊ะทำไม AP Aruba ที่ฉันได้มาเนี่ยมัน reset แล้วมันไม่จ่ายสัญญาณ Wi-Fi สักที อย่าเพิ่งตกใจนะครับผม AP มันไม่ได้พัง อ่า มันเป็นกับ โอ เอส ข้างใน ให้เอา part ที่คุณได้มามาเช็คก่อนอ่าว่าเป็น part ไหนนะครับผม พอดีว่าผมมาเช็คแล้วเนี่ย อ้าว มันเป็น Campus AP ก็เลยได้ทำ process ในการแปลงจาก Campus AP มาเป็น Instant AP สำหรับคอนเทนต์วันนี้ถ้าท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมหรือสอบถามทางช่องแชทด้านล่างนี้ของเราได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ